ดู เหมาะ มาครับมาครับมาครับมาหาทีมงานพะเยาเราล้ำดูฮู้มาครับผมพี่น้องนะ มาถึงตีแล้วครับนะอันนี้หัวหน้าแก๊งครับผม หัวหน้าแก๊งหูดับ
มามาละ <laughs>
โอ้ ครับมีแนวแก้อิ่มได้นะครับเนาะเมนูนี้นะ
โอ้มาได้มาได้
เอ๊ก่อนจะไปเตะเอาอีกสักกู้ละมา ต้องมีแนวแก้นะครับเนาะน้ำสมุนไพรครับผมกับเมนูนี้นะครับเนาะ โอ้ โห ปลึงนะฮะ อันนี้ของดีมันขาดไปได้เนาะพริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลงนะครับเนาะสองร้อยห้าสิบกรัมแปดสิบบาทกะจะส่งเริ่มต้นที่สี่สิบบาทนะครับ สั่งซื้อสองกระปุกคุ้มกว่านะเพราะว่ากะจะส่งขึ้นรอบเดียวเนาะสนใจสั่งซื้อตักแชทหาเพจเอาหยังมากิ๋นแลงได้เลยครับ อ่ะใส่ไปเลยครับดอก นี่เอา ใส่พริกลาบลงไปแล้วก็กดเลยครับผมดู โอ้โหน้ำลายปุ๊ คนเหนือดังนั้นที่เข้าใจนะเมนูนี้เนาะ โดยเฉพาะสหาย คานะครับเนาะเมนูนี้นะอย่างคือ บักแก้วครับกับมันคอใส่ลงไป คนไหนมีเนาะหอมเทียมมีนะครับหอมแดงมี อันนี้เป็น มีขาวเนาะมีกรอบนะครับ ใส่เป็นตัวหีบไปด้วยครับดอกหูเอา พอเตอร์ ดู สุดยอดครับผม มาเอา แฮมกรู อ่ากรู ดู ดู อ๋อนี่ มาครับ อืมเหมาะ มา อันกรอบๆไปนะครับเนาะหิมปากบดแดงมันมีแห้งแก้วเข้าครับ อืม น้ำหอมดองให้หน่อยฮะ มาครับเดี๋ยวสลาตอมกับสลาเกมมาจิ้มนะครับเนาะ เออนี่ครับหัวหน้าแก้ง โอ้
ขอขออนุญาตนะ อืมมาให้
เอา อืมหิมปากแดงของได้ครับงานนี้
อืม อืมอืม เออเหมาะอ่ะ
มาสลาเกมมา อ่ะ
ไปได้ไปเรื่องไปเรื่องอีนี่ พอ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 อืม อืม ทำยังไงนัก อืม
อืม
แล้วใจ
อืมของแกมันถึงคือดอกเอา ใครบ่มักผมมักครับ ดอกใครบ่กินผมกินเนาะสลัดต้มเนาะ
อืมแน่นอนครับ
ฝากพริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลงผมด้วยนะครับเนาะสนใจสั่งซื้อตักแชทหาเพจเอาหยังมากิ๋นแลงได้เลยครับ
นอก
อ่ากรู
นี่กันเนาะ
มันแพ้
อืม
มันเออขอหมดเลยมันเออนะได้เหรอ
เอาเลยครับผม
อืม
ดอก ดีจ้ะลิ้มปากแดงบะลึงขออนุญาตแหมสักกำหนึ่ง
ครับผม
มันมาแล้วใจ
ดอ อืม
อืม
เผ็ดกับเผ็ดเนาะ
อ่า เผ็ด
เหมาะ ดอ ดูปากแดงปิ้งลิงอ่ะอย่างเนี้ย ปากแดงด้วยมันต้องใส่รีบนะครับดู เอานะครับเอาอาพี่น้องขออนุญาต ไปกินต่อละโอ้เหมาะ